ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง นะครับ เวลาก็ประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้ก็มาดูสภาพน้ำกันบริเวณเอ่อคลองแสนแสบ ใกล้กับเอ่อตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับ ก็น้ำใกล้ล้นตลิ่งแล้วครับผม ก็ถ้าตกอีกสักคืนสองคืนนี่น่าจะล้นตลิ่งแน่นอนครับ ผมก็ได้เห็นเครื่องสูบน้ำครับ สูบจากฝั่งถนนรามคำแหงนะครับ เร่งระบายลงสู่คลองแสนแสบนะครับผม เร่งสูบกันเต็มที่ฮะเห็นเห็นอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ มันก็ปริมาณน้ำครับผม เยอะมากครับ ปีนี้ยังไม่มีแบบ เท่าที่เห็นมานะครับ ปีนี้นี่สูงที่สุดแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณน้ำนะครับ ข้างโรงเรียนบำเพ็ญบำเพ็ญเหนือนะครับผม ติดกับนิคมอุตสาหกรรมบางชัน นี่ก็เอากระสอบทรายมากั้นเรียบร้อยแล้วครับ ระดับน้ำก็ปริ่มกับถนนแล้วนะครับผม ครับ แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยผมจะรายงาน เอ่อให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ